สวัสดีครับวันนี้มา มารีวิวเส้นทางครับเนี่ยเส้นทาง ผ่านนาผ่านป่าผ่านไร่นะครับ <laughs> วันนี้ครับว่างๆขับรถดูชมครับโครงการก่อสร้างถนนหินคุก คลุกสายจากบ้านหนองจอยเมืองหอกลาง ถึงเมืองโคกประดูนะครับบ้านกระถินหมู่แปดลำกระหง พนสูงโคราชครับกว้างสามเมตรยาว ยาวหนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโล นะครับก็ งบประมาณสามแสนกว่าบาทนะครับ ก็เสร็จตั้งแต่วันที่สามตุลาหกห้าครับ วันนี้วันที่สี่พฤศจิกาหกหกครับก็มานะครับมาเยี่ยมชมเห็นถนนดีครับ ไปดูประมาณหนึ่งโลหลังจากนั้นผมจะผมจะวิ่งจากบ้านกระถินครับไปบ้านโนนขุนกัน ครับไปบ้านโนนขุนกัน ครับ เอาเดี๋ยวไปดูกันครับ ขี่รถชมเขาชมน้ำครับ ไปเลยครับ ครับกลางทางกันตรงนี้วันที่วันที่วันที่ห้านะครับพฤศจิกายนครับ เขาน้ำก็ ก็ล่อเกี่ยวนะครับ ก็ บางปีก็ได้ดีบางปีก็ไม่ได้ครับบางปีก็ได้น้อยครับ อ่าในคลองนี่ก็ คลองส่งน้ำนี่ก็ นี่ก็มีลำพันนะครับตัวลำพันเต็มผมไม่เคยมาเลยครับเนี่ย ไปขับรถดูเที่ยวชมนกชมไม้ครับ มารีวิว ข้อมูลบ้านเองครับเขาเต็มนะครับบ้านกระถินนะครับ ก็ก็ร้อยหน่อยเกี่ยวนี่ก็ เป็นคลองส่งน้ำเนาะ ระบายให้ชาวบ้าน ข้างหน้าผมนั่นบ้านโนนลาวนะครับนู่นบ้านโนนลาว อ่าตรงข้างหลังผมนี่บ้านกระถินครับ ตำบลลำพะหงครับไปเรื่อยๆเลยครับประมาณโลนะครับตรงนี้เป็นได้ข่าวจะเป็นทางแยกครับ มี ปลูก ต้นพระกาทานเทศ ก็นาตรงนี้ก็ ไม่ได้จะไม่แต่เมื่อยครับฝนก็ตกมาครับน้ำเพิ่งมา ก็ ก็ไม่ได้แต่ก่อนมันแรงครับแรงมากเพิ่งมาตกมา อาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมา ครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายนครับ ครับมาแวะดู งาน กฐินกวัดนะครับ ทำบุญทำทานนิดหน่อย ครับ อ่าถึงโคก โคกประดูเนาะ ใช่ไหม อันนี้เหมืองซ้ายมือดีไป ลงสะพานนะครับ ใช่ไหม อ๋อเนี่ยซ้ายมือเป็นลงสะพาน ครับถึงแล้วนะครับเนี่ยทางนี่ครับ โอ้ย นี่ก็ทางนี้ถึงแล้วนะครับ เป็นทางเป็นทางเป็นเหมืองแยกครับ หน้าไป ไปสะพานครับข้างหลังไป ข้างหน้าผมจะไปเส้นนี้ครับเนี่ย ผมจะไป จะไปบ้านโนนขุนกันนะครับ อันนี้เป็นทางที่เขาทำนะครับ ทาง ก็กระถม ดินเนาะ อัด ลูกลังครับเรียบร้อยแล้ว มาหนึ่งกิโลเนาะ นี่ก็มีน้ำมารีวิวให้ดูเอาน้ำมันเองครับ ครับสวัสดีครับตุ้งลงทองครับ ครับ ครับจะรีวิวจาก แยกเอ่อ อะไรเนี่ย แยกข้างหน้าผมเนี่ยบ้านกระถินนะครับอนุบาลลาว เป็นเหมืองคลองนะครับ นี่ไปบ้านสะพานนะครับบ้านโนนสะพานผมจะรีวิวจากนี้ครับ ผมตั้งต้นจากบ้านกระถินแล้วกันเนาะ นี่เรียกก็จะไปเส้นนี้ครับไปบ้านโนนขุนกัน ครับไปเรื่อยๆครับทางดีหรือไม่ดีไม่เคยมาครับเนี่ยจะดูกันหน่อย มันยากไหมไกลไหม <laughs> ไปเลยครับ ครับก็ทางเป็นเป็นเหมืองครับสองฝั่งเลยครับฝั่งขวา ก็ฝั่งซ้ายครับ รอ ผ่านละมงละเมาะผ่านป่านะครับ วันนี้วันที่ห้าพฤศจิกายนครับ ก็ทางก็ได้ถ้าฝนตกก็ ก็อาจจะได้นะเพราะเป็นทางเป็นลูกรังนะครับทางเป็นลูกรัง ครับไปเรื่อยๆนะครับ นากับปลูกเขานะครับมีน้ำน้ำอุดมครับฝนตกช่วงประมาณ สองอาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมาตกแรงครับ น้ำเลยห่ม ปกติจะไม่ค่อยมีน้ำแต่บ้านโนนกุนกันเป็นแอ่งน้ำนะครับเขาจะงาม งามมากๆเลยแหละครับครับคล้ายๆเป็นร่องรับน้ำอะไรที่ครับ ทางลูกรังไปอะไรครับมีเขาสองข้างทางครับ โอ้ก็เยอะๆกี่เร็วนะครับ ยังครับพอมาได้นะครับเก๋งก็ ก็น่าจะได้บ้าง น้ำยังสูงสูงอยู่นะครับ ดูเรื่อยๆกันครับ ก็มาตัดหญ้าครับ อันนี้ไปบ้านโนนสะพานนะครับ แต่ผมจะไปขวามือ ขวามือจะไปบ้าน กัน โนนขุนกัน ก็มีทางแยกครับไปซ้ายมือไป บ้านโนนสะพาน ตอนนี้เราก็เราขวามา บ้านโนนขุนกันนะครับ ครับ เส้นที่ไม่เคยมาน้ำขังนะครับน้ำขัง ทางเป็นป่ารกนะครับ ป่าสูงใหญ่ อืม ยาครับไม่ค่อยได้ช่วงนี้บริเวณนี้ไม่ค่อยได้ครับ มีนก ครับมาหาข้าวกิน ไปเรื่อยๆครับ ทางก็ หน้าฝนหน้าฝนนี่ไม่ ไม่แนะนำให้มานะกลัวติดล้อนะครับ เนี่ยก็น้ำน้ำผ่านเต็มเลยครับเนี่ยน้ำเนี่ยใต้มือเป็นป่าเป็นเมืองนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นป่าเล็กๆนะครับ รถปิกอัพวิ่งได้นะครับช่วงนี้นะ ถ้าฝนมาก็ไม่แนะนำน้ำมันเต็มเลยครับเนี่ย น้ำฝนตกมามาขัง มันก็ไปออกโนนโนนประดูเนาะโนนประดูออกบ้านโนนสะพาน โอเคครับทางน้ำดี สองอาทิตย์ที่ผ่านมา ทาง เนี่ยยาเต็มเลยครับแต่ก่อนหน้านี้มันมันแรงมากๆครับเขาก็ไม่ได้ นะครับตอนนี้ทางลำบากเลยนะ ต้องระวังครับอึ๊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 บ ถึงทางคอนกรีตแล้วครับ อ๋อทางคอนกรีตครับบ้านมาทำไร่ทำนา ทำเขา ถึงคอนกรีตแล้วครับเนี่ยผ่านจากคอนอ่า เชื่อมรอยต่อทางคอนกรีตครับก็ข้างหลังผมก็ไป กฐินนะครับ ประมาณสามโลมั้ง สองสามโล อันนี้ก็ขึ้นทางคอนกรีตอย่างดีดีมากๆเลยครับเนี่ย ครับจากข้างผมบ้านกระถินนะครับ ต่อเนื่องก็จะเข้าบ้าน นนคุณกันข้างหน้านะครับเราไปดูครับทางดีมากครับไม่มีรถวิ่งเลย <laughs> ที่หลอก ครับแต่น้ำถ้าตกมาวันนี้วันที่ห้าพฤศจิกาหกหกนะ เขาเขาไม่ค่อยได้ครับ เพราะหนานี่อืมตรงบางบางทีหนานี่หนาแรงมากครับ แต่ฝนเพิ่งตกมาครับ แต่ก่อนงามมาก ครับ ไม่ได้ขึ้นมานะครับเท่าไหร่แต่ก็น้ำใสครับก็จะไปออกบ้านโนนสะพานนะครับ ตรงสะพานลำโพงนะครับ โอเคครับทำมารีวิว แต่เขาครับ เขามียาซะมากครับเขายามาก ครับยาหลายหลาม เขาก็พอได้ครับแซมยา ยาแซมเขา ครับถ้าช่วงนี้น้ำมาเลยพอ ก็น้ำยังมีอยู่เป็นคืบนะครับกระดึบได้ก็โอเคครับ โอเคครับ นู่นกับกระถินผมมาจากข้างหลังในป่าบ้านกระถิน ครับ หนองที่ชื่อกระถินนะครับในกระถินบ้านโนนคุณกันแล้วครับข้างหน้า ลองดูก่อนจะเจอบ้านใคร ทุ่งหญ้าผสม ผสมเขาครับ ปกติเขางามนะครับ ปีนี้แล้งแต่ก็ยังได้นะครับเนี่ย น้ำมาช่วยได้ระยะหนึ่งช่วงหลังสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้ยาพฤติกาครับ ยามีนา เป็นบ้านสะพานครับมาจากบ้านปราสาทนะครับ ครับ ครับเจอบ้านหลังแรกแล้วครับ ก็มีว่ามีสระน้ำนะครับต้องนาอยู่นะครับ นี่ครับ หลังแรก โอ้โห นาย เขาไม่ค่อยได้ครับ เขาได้ มีได้อยู่มองเห็นเขาเหลืองๆนะครับ เอ่อ ชาวบ้านก็ตรงนี้เขาได้ดีๆพอสมควรครับ ตอนนี้ก็มาลงนาอ่าตอนนี้ไม่ค่อยมีหญ้า ครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีหญ้า